สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family นะครับกับวันนี้นะครับเช้าวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่สิบสองวันนี้นะครับ ผม มีเวลาว่างในช่วงเช้านะครับ ก็เลยจะมาอัปเดตนะครับ ผักที่ผมปลูกไว้นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันนี้ก็ครบรอบพอดีนะครับ เจ็ดวันว่ามันขึ้นไหมนะครับ ที่ผมขุดดินปลูกนะครับ ดินใหม่ปลูกผัก นะครับ ที่ผมปลูกมีผักบุ้งนะครับ มีถั่วฝักยาว มีมะเขือ นะครับ มีโหระพานะครับ แล้วก็มีผักชีลาวนะครับ ไปดูนะครับว่าได้ผลไหมนะครับ ไปลุ้นกันว่าผมปลูกได้ผลไหมครับ แปลงแรกของผมก็คือผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับ นี่ครับขึ้นนะครับขึ้นนะครับเพื่อนๆได้ผลนะครับ ขึ้นเต็มๆเลยนะครับ ขึ้นเต็มๆเลย กำลังมีใบเลี้ยงนะครับ ขึ้นมาแล้ว อ่าได้ผลนะครับได้ผลแล้วก็ที่เล็กๆนี่ฮะ นี่ก็คือต้นใบแมงลักนะครับ อ่าใบแมงลักที่ผมปลูกโอ้โหขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ แปลงนี้ ได้ผลมากเลยนะครับ นี่ครับ ใบแมงลัก เดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้รดน้ำนะครับ เช้านี้เสร็จจากนี้ผมก็จะรดน้ำนะครับ ตัวไหนที่เม็ดมันลึกดินหน่อยมันก็จะขึ้นช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ผลนะผักบุ้งผม นะครับ ขึ้นเต็มแปลงเลยนะครับแสดงว่าเมล็ดพันธุ์ที่ผมซื้อมาเนี่ย ได้ผลนะครับได้ผล นะครับ ผมใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวใส่ นะครับ ถ้าจะเร่งให้มันงามหน่อย อาจจะไปซื้อปุ๋ยยูเรียมาใส่ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเพราะว่าดินของเรานั้นมันไม่มีแร่ธาตุเลยนะครับ อ่าค่า เอ็น พี เค มีน้อย นะครับขี้วัวก็มีนะครับมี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  มีแร่ธาตุแต่อาจจะน้อยหน่อยจะเสริมเสริมด้วย ปุ๋ยสักหน่อยนะครับ อ่ามาดูอันที่สองนะครับ พืชผักที่ผมปลูกอันที่สองถั่วฝักยาวครับ นี่ครับเพื่อนๆ อายุหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมหยอดลงไปหลุมละสามเม็ดนะครับเมล็ดเนี่ย ขึ้นนะครับขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหลุมนี้นะครับ อ่ามาดูหลุมนี้ครับ หลุมนี้ก็สามเม็ดก็ขึ้นสามต้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับใบเลี้ยงคู่มาละ ดูต้นอวบอิ่มดีเหมือนกันนะครับ ผมใส่แค่ ปุ๋ยขี้วัวนะครับขี้วัวแค่นั้นเองนะครับ อ่าที่ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ นี่ก็ต้นถั่วฝักยาวเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะทำให้เขาแทงยอดขึ้นมาอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมก็จะทำร้านให้ครับ ทำร้านให้มันขึ้นสักหน่อย เนาะคาดว่าได้กินแน่ๆครับได้กินแน่ๆเพราะบ้านผมนั้นอยู่ไกลนะครับ ไกล บางทีเขาบอกว่าไก่เดินมาถึงไก่ของชุมชนเนี่ย แต่ว่าดูแล้วก็ยังไม่มีนะ มาดูแปลงต่อไปนะครับ เป็นผักชีลาว เนี่ยก็กำลังขึ้นนะครับนี่ครับ ใบเลี้ยงคู่นี่ครับนี่ ดูดีๆนะครับกำลังขึ้นนะครับนี่ โอ้โหได้ผลเหมือนกันนะครับ มีผักชีลาวและมีใบแมงลักด้วยในนี้นะครับ โอ้นี่นี่ขึ้นแล้วครับ ใบเลี้ยว เรียวเรียวเล็กๆเลยนะครับ ขึ้นแล้ว โอ้เมล็ดพันธุ์นี่ใช้ได้เลยนะครับ อ่าดูแปลงเล็กๆแปลงต่อไปเป็นโหระพานะครับ โหระพาเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะครับ ถี่ด้วยนะครับ ยังไงคงต้องได้ขยายไปปลูกนะครับเพราะดินยังมีเยอะอยู่นะครับขยายปลูกไว้ตรงนี้ ให้เขายึดเกาะหน้าดินด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหโหระพาขึ้นเต็มเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ หกเจ็ดวันนะครับ ตัวผักบุ้งก็ขึ้นเร็วกว่า นี่ครับ ถั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หลุมนี้ลงไป สี่เมตรก็ขึ้นสี่ต้นนะครับ หลุมนี้ลงไปสี่เมตรก็ขึ้นสี่ต้นนะครับ หลุมนี้ สี่เมตรเหมือนกันสี่ต้น โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์มากเลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์มาก หลุมนี้สามต้นครับ นี่ครับนั้นนั้นสามต้นเหมือนกัน หลุมนี้สองต้นนะครับนี่ นี่สี่สามต้นสี่ต้นนะครับ ขึ้นมาแล้วเป็นถั่วฝักยาว นั่นเป็นบวบนะครับตรงนั้นเป็นเม็ดบวบ ไม่รู้ว่ามันขึ้นเองนะครับ ตรงนั้นน่าจะมีคนมา หว่านเมล็ดลงไป แต่ผมไม่ได้ปลูกตรงนั้น นะครับถั่วฝักยาวขึ้นแล้วผมกะจะให้มันขึ้นเลื้อยไปตามต้นไม้นี่แหละ ให้เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นถั่วพุ่มไป แต่ส่วนที่อยู่ข้างนอกนี่ก็ต้องทำร้านให้ นะครับทองนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าผมเพิ่งปลูกไปสองวันสามวันเอง นะครับ ไม่ขึ้นพอดีมีภารกิจ อ่า มากครับช่วงอาทิตย์เมื่อกี้ก็ เว้นรดน้ำเข้าไป <laughs> วันสองวันก็เลยยังไม่ชุ่มเท่าไหร่ก็เลยไม่ขึ้น แต่กลุ่มอื่นนี่ขึ้นหมดแล้วนะครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องรดน้ำเขาหน่อยแล้วครับ รดน้ำก็สบายทุกวันนี้นะครับเมื่อก่อนใช้บัวรดน้ำนะ ทีนี้ผมสายยางเลย ง่ายๆเพราะเราปลูกกินเองนะครับ นี่ครับผักบุ้งเนี่ยผมว่าได้ทานแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูพัฒนาการของเขาโตวันโตคืนนะครับ ที่กำลังขึ้นใหม่ก็มีที่เม็ดเขาลงไปลึกๆแต่เม็ดที่อยู่ตื้นๆหน่อยก็โตก่อน เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยขี้วัวมาเพิ่มใส่อีกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปรดน้ำกันครับรดน้ำกันครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ วันนี้อัปเดตนะครับ การปลูกผักสวนครัวของผมนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ วันนี้น่าจะทำค้างนะครับ น่าจะทำค้าง ช่วงเช้านี่ว่างครับ ช่วงบ่ายต้องไปตรวจสนามสอบนะครับ ไปเยี่ยมนะครับ ไปเยี่ยมสนามสอบ อันนี้ เช้าวันอาทิตย์ว่างก็เลยเดี๋ยวจะทำ ค้างนะครับ หรือว่าล่านมะทั่วนะครับในมะทั่วมันขึ้นนะครับเนาะ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ